ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับอ่ะวันนี้ก็จะเป็นคลิปอยากเทพต้องดูที่เป็นเหมือน อี พี พิเศษสักนิดนึง เดี๋ยวจะมาแนะนำการอัพเลเวลแล้วก็ทำเลเวลให้มากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าปกจะเป็นอะไร แต่ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงมินิอัปเดต ศูนย์จุดสอง ด้วยสำหรับ patch สี่สิบ นั่นเองนะครับว่าเขาได้ปรับอะไรมาล่าสุดนะครับอ่ะก็ขอเปิดดู patch อัปเดต log ก่อนเลยนะครับ มันจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้เนาะ อย่างแรกคือปรับเรื่องของเลือดนะครับ เป็น Summer สองพันยี่สิบสาม ก็คือเกาะ Summer ใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าทำให้มันเยอะขึ้นหรือว่าน้อยกว่าเดิมเนาะ ต่อมาจะเป็น Infinity Tower คลิกนะครับ ก็คือมันจะเตะคนที่เอ่ออยู่ชั้นแรกออกนะครับ ประมาณว่าคนชั้นไปขึ้นไปชั้นสูงแล้วอยู่ชั้นแรกจะโดนเตะออก อ่ะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็แก้เรื่องของการตก Infinity Tower ไม่รู้ว่าแก้อะไรมาตรงนี้ยังไม่ได้ลองลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญคือโลก Summer เก่ากลับมาแล้วนี่นะครับ นี่ Summer Island ตัวนี้เลย อ่ะ แสดงว่าลูฟี่ อ่ะ ลูฟี่กับเจ้า อ่า พี่ลืมชื่อเฉยเลย เอ่อ พี่มันชื่ออะไรนะ อิจิโกะนะครับ อิจิโกะก็กลับมาด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ยังอยากหาก็กลับมาหารีบมาหากันนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็เหมือนในโลกนี้จะใส่ตัวปกติได้ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นโลกใหม่จะใส่ปกติได้หรือเปล่านะครับสำหรับเกาะ Summer Event น่าจะยังใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโลกเก่า อ่ะ ถ้าเป็นโลกเก่าจะยังใส่ใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น เอ้ย ไม่ใช่สิ ถ้าเป็นโลกใหม่ยังใส่ไม่ได้สำหรับ Summer Event ใหม่นะครับ ก็คือ Summer ของปีนี้ใส่ใส่ตัวละครในโลกปกติไม่ได้ แต่ถ้าเป็น Summer เก่าใส่ได้แล้วนั่นเอง แสดงว่าเขาจะทำให้โลก Summer เก่าเนี่ยเป็นเหมือนโลกปกติเลยนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ตัวที่เก่งที่สุดของเราเข้ามาได้นั่นเองเนาะ อ่า แล้วก็ตู้คนกับตู้ dupe จะมีแค่โลกเดียว เพราะว่า อ่า มัน เอ่อ ไม่รู้เขาอ้างว่าเรา โหวตเรื่องเวลามานะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์เวลาอยู่นะครับ อีเวนต์เวลานี่เนาะ นี่เห็นไหมคูณหกเลยนะครับ ก็เขาโหวตมาเพราะว่าคนเล่นน้อยก็เลยโหวตมา อันนี้ก็ไม่ชัวร์ว่าเพราะอะไรถึงให้โหวต เอ่อ เวลาหรือว่าโหวตคูณหกนะครับ เออเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนอัปเดตย่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพเลเวลมากกว่าปกตินี่นะครับ ตอนนี้เลเวลตันปกติอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะกลายเป็น สี่ร้อย หกสิบ แล้วนั่นเอง ใครที่มี part Protagonist สองอันนะครับ ก็จะได้เป็น เอ่อ น่าจะ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เออ ถ้าเป็น สี่ร้อยหกสิบ นะ โอเค แล้วเราอธิบายก่อนนะครับ วิธีการอัพเวลใน map นี้จะมี สอง วิธีหลักๆนะครับ ก็คือการอัพแบบสดๆนะครับ หรือว่าอัพการเข้าตู้เลเวลแล้วค่อยอัพอัพเลเวลนั่นเอง ก็คือฟาร์มในตู้เลเวลกับเปิดตัวแล้วก็มาอัพเลเวลนั่นเองนะครับ นี่ก็คือส่วนตัวพี่แนะนำให้มาอัพในนี้นะครับ หลังจากที่เราเวลตันแล้วนะครับ เผื่อใครสงสัย เอ๊ะ พี่ทำยังไงให้เวลมันเกิน สี่ร้ อยห้าสิบ นะครับ ใช่ สี่ร้อยห้าสิบ ป่าวะ เออ ทำยังไงให้เวลมันเกินปกติ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อง passive นะครับ เอาจริงๆถ้าใครดูคลิปที่พี่พูดถึง passive ไปก็น่าจะเข้าใจนะครับ แต่วันนี้จะมาสอนกันสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็สรุปอัปเดต patch ย่อยเป็นนิดหนึ่งด้วยนี่สำหรับ passive ที่เพิ่มเลเวลให้เรานะครับ จะมีทั้งหมด สี่ อันนะครับ ก็คือจะเป็น Diligent หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เป็น Protagonist นั่นเองนะครับ นี่นะให้ดูก่อนเนาะ Diligent จะเป็นตั้งแต่ขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นหนึ่งจะเพิ่ม Max เวลตัวละครให้เราหนึ่งเลเวลนะครับ ขั้นสองก็น่าจะสามนะครับ ขั้น ขั้นสามน่าจะห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูสักครู่หนึ่งอ่ะนี่นะครับ Diligent สองเพิ่มสามเวลนะครับ ส่วน Diligent สามเนี่ยเพิ่มห้าเลเวลนั่นเองถามว่าแตกต่างมากน้อยแค่ไหนบอกเลยว่าห่างกันเยอะมากๆนะครับอ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวเราดูที่ Protagonist Protagonist เนี่ยจะไม่บอกนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มเลเวลให้มากกว่าปกติคือเอ่อสิบเลเวลแล้วก็อัพเลเวลเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณสามนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้สำหรับ part Protagonist แล้วก็วิธีการอัพเลเวลทะลุเนาะแล้วก็วิธีอัพเลเวลยังไงให้เร็วๆตันเร็วๆนะครับ จะมีหลักๆอยู่สอง key นะครับสอง key หลักๆ คือการใส่ของคูณเวลานั่นเองนะครับ อันนี้คือ key หลักแรกเลย ต่อมา key หลักที่สองคือลง dungeon ให้ครบหนึ่งร้อยรอบนะครับแต่ที่เคยบอกไปเลยว่าการลง dungeon ให้ครบหนึ่งร้อยรอบเนี่ยมันจะทำให้ อ่าการอัพตู้เลเวลของเราเนี่ยทะลุปกติได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูเนาะ พี่ลงครบมาแล้วนี่นะครับเห็นไหมมันก็จะบอกนะครับว่าอ่ะนี่ก็จะเพิ่มนี่เขาจะบอกนะครับว่าเพิ่ม max level ตู้นะครับให้เราหนึ่งเลเวลนี่ quest นี้จะมีทั้งหมดห้า quest นะครับเราจะอัพเลเวลตู้เลเวลได้มากกว่าปกติทั้งหมดห้าเลเวลนี่เพราะตอนเอาจริงตอนนี้มันตันแค่สองร้อยยี่สิบแต่พี่สามารถมาอัพอัพมาถึงสองร้อยยี่สิบห้าได้เลยถ้าอยากรู้ความแตกต่างลองดูได้นะครับเดี๋ยวพี่จะถอดทีมให้ดูเนาะอันนี้คือไม่ใส่ตัวละครแล้วก็มีอีเวนต์เวลาคูณหกนะครับเวลาอยู่ที่คูณเจ็ดเนาะอ่ะนี่อ่ะ เอ็กซ์ พี ที่ได้คือประมาณนี้นะครับสี่ร้อยเอ่อสี่ สี่ สี่ร้อย เอ่อ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ จี โอ เนาะต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นเวลาต่อชั่วโมงเนาะแล้วก็การคิดค่าเวลาในนี้นะครับมันจะถ้าเราเข้าห้องเวลาพี่เกือบลืมพูดตรงนี้ ถ้าเราเข้าห้องเวลานะครับตัวอัพเลเวลก็จะเร็วขึ้นด้วยนั่นเองอ่านี่นะครับเดี๋ยวเน็ตพี่ไม่ค่อยดีตอนนี้นะครับตอนนี้ใช้เน็ตซิมในการอัดคลิปเพราะว่า สาม บี บี ล่มนะครับถ้าวันนี้พี่ไม่ stream หรือว่าคลิปอาจจะลงช้านิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าตอนนี้เน็ตล่มอยู่นะครับนี่เลยถ้าเราเข้าห้องเวลามันก็จะอัพเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าเราไปใส่หินเวลาอ่ะเมื่อกี้ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านเดี๋ยวพี่จะใส่หินเวลาให้ดูนะครับ นี่สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะถอดอันเก่าออกนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นหินเวลาเนาะปึ๊บ อ่านี่คูณ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าเยอะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตู้เลเวลสองร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ถ้าใครเป็นตู้เลเวลสองร้อยยี่สิบแล้วขยันลงดันหน่อยก็จะถึงสองร้อยยี่สิบห้าได้ง่ายนี่นะครับอันนี้แค่เป็นหินเวลาก็มาหกร้อยเอ้ย หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านแล้วนั่นเองนะครับน่าจะอ่านเลขถูกนะ แล้วเราลองใส่เป็นทีมเวลาสักนิดหนึ่งนะครับปึ๊บอันนี้คือทีมเวลาของพี่เนาะ อ่ะนี่เห็นไหมเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านแล้วนั่นเองนะครับนี่โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการอัพเลเวลง่ายๆนะครับแล้วก็เพิ่ม max level ด้วยนั่นเองสำหรับใครที่สงสัยอยู่เอ้ยพี่เพิ่มเวลยังไงให้เร็วๆพี่จะใส่ตู้ตัวเลเวลตัวที่มี protagonist เข้าตู้อัพเลเวลนะครับแล้วก็เข้ามาที่ Time Chamber แล้วก็ยืนแบบนี้ยาวๆเลยแต่ในอีเวนต์ในอัปเดตล่าสุดเขามีวิธีการเพิ่ม เอ็กซ์ พี มาใหม่ก็คือการใช้ขวดเวลานั่นเองนะครับนี่สำหรับตัวนี้ตัวนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม อ่ะหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มี Super Time Boost เยอะอะไรขนาดนี้อ่ะพี่ดองไว้แล้วก็ไปเล่นตู้ dupe นะครับอ่ะพี่จะมีเทคนิคการเล่นตู้ dupe อยู่ทั้งหมดสองอย่างนะครับอันนี้จะมาแนะนำสักนิดนึงใครที่ดูจบคลิปก็ได้สาระไปนะครับแต่ว่าเทคนิคนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะก็จริงๆพี่มีอยู่ประมาณสามสิบขวดเริ่มต้นแต่แตกไปรอบนึงแล้วก็ไปฟาร์มใหม่นะครับพี่ฟาร์มแบบบ้าคลั่งจนได้ reroll มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย reroll นะครับอ่าเอาจริงพี่มีประมาณ สองหมื่น สามหมื่น อ่ะก็ สองหมื่น นั่นแหละมันมันตัน สองหมื่นห้าพัน เนาะประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับพี่ก็รีไปหมดแล้วเนาะรีเป็นทีมนี้มานะครับทีมเป็นดัมเบลดำกับ Light Speed แต่ที่พี่ลองใช้งานมาเหมือนจะเพิ่ม damage ได้มากกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าพาร์ทคอสกับ Light Speed อันไหนตึงกว่ากันยังไม่ได้ลองนะครับแต่จากที่มีคนทดสอบแล้วเหมือน Light Speed กับดัมเบลสามเนี่ยจะตีบอสโคตรแรงนะครับนี่เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูการใช้ตู้ dupe ให้เป็นประโยชน์นะครับเวลาพี่จะใส่หินเวลาพี่จะใส่เท่าที่จะใส่ได้ก็คือสมมุติเรามีอยู่ทั้งหมดสามสิบขวดนะครับพี่จะใส่ทั้งหมดยี่สิบห้าขวดให้เหลือไว้ห้าขวดเป็นเชื้อต่อไปนะครับเพื่อที่เผื่อเรามาเผื่อมันแตกเราจะได้ไม่ซวยนะครับแต่ในนี้จะไม่ทำให้ดูเพราะว่ากลัวแตกนะครับเอาจริงก็พี่ใส่อัดไปสามสิบ สามสิบขวดแล้วก็เปิดมาไม่แน่ไม่แน่ใจว่ากี่ช่องก็ได้มาเจ็ดสิบพี่ก็พอเลยนะครับส่วนตัวพี่จะไม่แนะนำให้เปิดโหมดถ้าดวงไม่ดีหรือว่าคนคนถ้าใครไม่ใช้ดูปะนะถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้สคริปต์ช่วยนะครับพี่จะไม่แนะนำให้เปิดโหมดเนื่องจากว่าการเปิดช่องทั้งหมดนะครับจะทำให้เราเสี่ยงมากๆที่จะโดนระเบิดนะครับช่องที่พี่แนะนำให้เปิดคือสี่ช่องกลางนะครับช่องช่องกลางที่ไม่แนะนำให้เปิดคือสองช่องนี้นะครับเป็นช่องซ้ายล่างกับช่องขวาบนนั่นเองเพราะพี่โดนระเบิดช่องสองช่องนี้บ่อยสุดแต่ว่าด้านซ้ายก็มีด้านล่างก็มีมีหมดเลยถ้าใครดวงซวยก็จะโดนระเบิดจากช่องแรกเลยนั่นเองอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันสุ่มหรือมันกวนตีนนะครับอ่ะก็รอบที่พี่ทำได้นะครับพี่ก็ใส่มาตั้งแต่ที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับพี่ก็ไปฟาร์มมาสิบขวดแล้วก็มายัดยัดยัดนะครับสิ่งที่พี่จะพอก็คือพี่จะเปิดได้ทั้งหมดสี่ช่องแล้วก็พอนะครับอ่ะช่องที่พี่ไม่โดนระเบิดก็คือสี่ช่องกลางมากที่สุดส่วนช่องที่โดนระเบิดมากสุดคือนี่นะครับเป็นซ้ายบนอ่ะซ้ายบนอ่ะแล้วก็ช่องสองนี่ก็โดนเหมือนกันแต่บางทีก็ไม่โดนพี่ก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เหมือนตำแหน่งระเบิดจะสุ่มนะครับมันน่าจะสุ่มแหละเออไม่น่ามีแบบไอ้กวนตีนเราแล้วโดนระเบิดไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เดินโดนระเบิดบ่อยขนาดนั้นเนาะจากที่ทุกคนเห็นเลยคือพี่จะพวกเราจะเห็นเงินว่าพี่เงินไม่ขยับเลยเพราะว่าพี่ เอฟ เค ห้องเวลาแล้วก็มาเล่นตู้ dupe แค่นั้นนะครับที่ทำในอัปเดตนี้แล้วก็เดี๋ยวจะรออัปเดตหน้าถ้าอีเวนต์ damage คูณห้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลองแบกไปห้าสิบให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ลองแล้วแต่ยังไม่ไหวนะครับโอเคเนาะ อ่าเทคนิคง่ายๆนะครับพี่ก็จะใส่ขวดเข้าไปตามจำนวนที่เราแบบคิดว่ามันโอเคนะครับจะไม่เปิดให้ดูในนี้นะเพราะว่ากลัวระเบิดนะครับพี่รู้สึกว่าอ่าเจ็ดสิบนี้ไม่อยากเสียแล้วอ่ะเนื่องจากว่าเบสตรงนี้นะครับฟาร์มโคตรยากนะครับพี่บอกเลยว่าอ่าลงรอบนึงพี่ได้สูงสุดประมาณแปดขวดนะครับพี่ลงไปเป็นสิบ สิบรอบนะครับกว่าจะได้เป็นทั้งหมดมาเนาะขั้นต่ำที่เราจะได้จากอ่าห้องทองนะครับในด่านด่านไหนก็ตามแต่มันจะได้ประมาณอ่าสามขวดขึ้นนะครับแต่บางทีก็ได้แค่สองขวดพี่ก็งงเหมือนกันแต่ว่ามันจะได้เป็นน้ำยาเล็กตัวนี้มาด้วยอย่างที่บอกเลยคือพี่จะแนะนำให้เหลือไว้สักห้าขวดนะครับอ่ะแล้วก็ใส่ไปให้หมดเลยก็อย่างเช่นตอนนี้พี่จะใส่ไปทั้งหมดเอ่อหกสิบห้านะครับแต่จริงๆก็ไม่ต้องถึงหกสิบห้าหรอก การที่เราได้ของจากในนี้นะครับมันจะคิดเป็นประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณสองนั่นเองของที่เราจะได้จากการเปิดช่องทั้งหมดคือคูณสองแต่พี่ส่วนตัวคิดว่าถ้าได้สักห้าสิบหรือว่าสักยี่สิบห้า เจ็ดห้าก็เอยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าก็พอแล้วนะครับถ้าใครโลภมากกว่านี้ก็ระวังโดนระเบิดกันด้วยอย่างที่บอกเลยสี่ช่องกลางจะเป็นสี่ช่องที่เหมือนจะปลอดภัยที่สุดแต่พี่โดนระเบิดทุกช่องมาแล้วนั่นเองอ่ะก็คือไอ้กดช่องแรกก็โดนระเบิดกดช่องสุดท้ายก็โดนระเบิดอ่ะช่องที่โดนระเบิดเยอะสุดคือขวาล่างกับเอ่อเหมือนจะเป็นซ้ายบนหรือเอ่อขวาบนเนี่ยแหละพี่จำไม่ได้นะครับแต่พี่โดนทุกช่องเลยนะแต่ส่วนมากที่โดนก็คือหนึ่งช่องนี้นะครับช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นั่นเองนั่นเองนะครับมันจะกวนตีนนะครับเป็นสามแถวบนก็คือสามช่องแรกนี้แล้วก็ขวาล่างหนึ่งช่องนั่นเองนะครับแต่ก็มันแล้วแต่ดวงมันสุ่มนะครับอย่างที่บอกมันไม่มีการันตีเนาะว่าเอ้ยเราจะเปิดช่องนี้โดนระเบิดหรือเปล่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินแล้วก็อ่าเสาร์นี้อัปเดตเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็น เจ เจ เค ซีซั่นสองนั่นเองใครที่เป็นอ่าแฟนแฟนคลับอนิเมะ เจ เจ เค หรือว่าจูจูตสึไคเซ็นนะครับมหาเวทผนึกมารก็รอดูกันได้เลยนะครับเอฟเฟกต์จะอลังแค่ไหนจะมีตัวอะไรกันบ้างเนาะน่าจะเป็นซีซั่นสองอ่าเกี่ยวกับโกโจกับพวกเกโทอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมินิอัปเดตแล้วก็วิธีการอัพเลเวลตัวละครวิธีใช้ตู้ดูแบบเทคนิคการใช้แต่ก็ยังโดนระเบิดอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ